โรงเรียนบ้านม่วงใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2482 โดยมีนายพ้วยกุลสิงห์เป็นครูใหญ่คนแรก
ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวดอกจัน ยาตรา
และโรงเรียนบ้านม่วงใหญ่มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด 13 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านม่วงใหญ่มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง จัดหาและใช้เทคโนโลยีมุ่งพัฒนาทุกๆด้านโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาคือแสงสว่าง อัตลักษณ์ของโรงเรียน พูดจาสุภาพกราบไหว้อย่างไทยใฝ่ใจศึกษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่น่าดูน่าเรียน สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าขาว โรงเรียนบ้านม่วงใหญ่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 70 คน มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเน้นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ อีกทั้งยังจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ DLTV ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างราบรื่น และยังช่วยให้ครูและนักเรียนสามารถเข้าถึงบทเรียนและสื่อการสอนที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เนื่องจากทุกคนสามารถเข้าถึงการสอนที่มีคุณภาพได้อย่างเท่าเทียมกัน โรงเรียนบ้านม่วงใหญ่มีผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญและพร้อมให้การสนับสนุนครูผู้สอนในการพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้การดำเนินการกิจการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทักษะทางวิชาการและการแข่งขันกีฬา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่หลากหลายสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงใหญ่ได้รับทุนการศึกษาจากโครงการต่างๆ ที่ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนในด้านการศึกษา เช่น โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานค่าจัดการเรียนการสอน และค่าเครื่องแบบนักเรียนเพิ่มเติม โรงเรียนได้มีการทาสีอาคารเรียนใหม่เพื่อให้มีสีสันสดใสและบรรยากาศที่น่าเรียนมากขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านร่วมกันปรับปรุงและพัฒนา นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความสวยงามและปรับปรุงให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนดูดีมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งในโครงการสำคัญที่โรงเรียนได้รับการจัดสรรเงินเพื่อประโยชน์การศึกษา โครงการสุขหาดีมีความสุขซึ่งโรงเรียนบ้านม่วงใหญ่ได้ดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐาน 5 ด้าน สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม มีแหล่งเรียนรู้การเกษตรภายในโรงเรียนถูกจัดตั้งขึ้นให้เป็นพื้นที่ฝึกทักษะและความรู้การเกษตรแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชและดูแลพืชสวนครัวอย่างถูกต้อง และสร้างโอกาสให้นักเรียนได้มีประสบการณ์จริงในการทำการเกษตร การปลูกผักสวนครัวในโรงเรียนเป็นมากกว่าการเรียนรู้ด้านการเกษตร เพราะยังเป็นการสร้างทักษะชีวิตที่สำคัญให้นักเรียนได้รู้จักการทำงานร่วมกัน การพึ่งพาตนเองและการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านม่วงใหญ่ได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกสู่สังคมมากมาย นักเรียนได้รับรางวัลทั้งในด้านวิชาการ กีฬา และกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานหนักของทั้งครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงใหญ่ยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่งและอยู่รวมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข